ใครเห็นลิงหนึ่ง ลิงลิงขึ้นต้นไม้ใครเห็นหนึ่งอืม เฮ้ย ลิงขึ้นต้นไม้แกเองนะ เกิดปีลิงพอดีเลย พ่วนพ่วนพ่วน พากระตัดกิ่งไม้แกเอ้ยข้ามแล้วแหละ <laughs> พอดีก็เกิดปีลิงนะลิงขึ้นต้นไม้เลย เห็นไหมพี่น้องเอ้ย สายจวดสายจวด พอดีมาเอากิ่งตรงนี้ออก ตั้งแต่ยังไม่มืดแกเอ้ยฟาดจนจะค่ำแล้วเนี่ย ตัดออกนี่อยากตัดออกอีกเนี่ยมันโอนมาบ้านเองไง
ต้นคมมันมีก่อน ฟันที่เดียวขาดจวดเลย
โอ้ย เหลือตัวนุ่นอีกนะเนี่ย ตัวนุ่นเดี๋ยววันหลังก่อน ขึ้นลงดีๆนะ เอามีดลงมายัง
จับดูหน่อยไม่ไหว
ฮะ
จับดูหน่อยไม่ไหว
อะไรของเกดเนี่ย
ไม่ไหว นี่แหละ
ระวังหำไปเกาะ
ไปให้ป๋าอยู่ ป๋ากำลังเลย
เขาเรียกต้นอะไรนะพ่อมัน
เสี่ยว
ไม่ใช่ชงโค ใช่ไหม ต้นสมสมเสียวเนี่ย คนลาวก็ชอบกินใส่ต้มอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่แล้วภรรยา
คนละอย่างเหรอ
มันจะเกี่ยวขาด ไหวมันมีแรงยกขาแบบ ไปก่อนวะ ไม่มีแรงยกขา หมดแรง อืมไปมึงไปที่เดียวไปเลย หนาวนี่ไม่ต้องลวกใส่เสื้อ
ใจอยากเมตัดมีตัวนี่เดี๋ยวให้มันออกแต่ใบเขียวๆพอ ออกดอกกันมันร่วง มันอีกต้นหนึ่งแกเอ้ยยังไม่ได้ตัดหรอก
เอา เดี๋ยวตัวนี้ค่อยตัดตัวนี้
จะมีเวลาค่อยตัด
แม่มันเอาโอนตัวนี้ตัดนี่
ฮะ
ตัวน้อย เอาแต่
ตัดเถอะ
ไม่ได้
เออตัดแค่ช่วงมือแกนั่นแหละ เออ เดี๋ยวให้มันรัดใหม่ มันอยู่ใกล้หน้าไม่เป็นไรหรอกนะ มืดไหมพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว
บังไฟ
เออนั่นแหละตัดเลย
นี่นะ
เหมือน เออนั่นแหละนั่นแหละกิ่งนั่นแหละ
โอ้โห พันกิ่งเลย
โอ้ต้นจงโคนี่เราขึ้นยืนตาเลยได้เลยเนาะ อ๋อเปิดแฟลชฉันทำไมกล้องเป็นมัวมัววะ หรือว่าเรา อืมมันยังไงทำไมเป็นมัวมัวฮะ
ฮ่าฮ่า ตัดใหม่เลยนะ พอ อืม เอ้าไม่คิดเลย เดี๋ยวมี
เออต้นเตี้ยๆนะพอดีเลยพอมัน มันสูงแล้วมันเกล็กๆอ่ะ โอ้มีหน้าละไฟอันนี้มันไม่ค่อยมีแดดส่องมั้งนี่มันบังแดด แดดมันไม่ค่อยเดโซลาร์เซลล์เนาะ มันต้องไม่มีลม อันนี้มันยังสว่างแล้วเนี่ย
ออกมาน้องพี่มา
อย่าไปเหยียบแว่นตาฉันนะ สงสัยพี่ไทยโทรหาฉันแล้วปะ
สองรอบเขาเนี่ยบอก
ฮะ
ไม่ใช่สองรอบแข็งบอกแกยังน้ำเย็นไม่ได้
<laughs> แสงตะวัน รับขอบฟ้าไปแล้วสีเหลืองๆ พากตัดกิ่งไม้คำคำ คำคำลงแรง อันนั้นเดี๋ยวค่อยเก็บเฮ้ย
ไปไหนก่อน
อย่าเพิ่ง มีดฉันวางไว้แถวนี้ได้ไหม
เอาไปมา
เอาแว่นตาฉันก่อน
มีดมา ผลตอนนี้ไม่ได้ขึ้น
ล่างซะแล้ว แว่นตาฉันก็ถอดทิ้งไว้เนี่ยโอ้ย ไป คำแล้ว โอ้ยทำไมหันมาทางนี้มันสว่างนะพร ไฟโซลาร์เซลล์ ติดทั่วบ้านละ เดี๋ยวไปหาเดินสักสองรอบ เออมันมีไฟแล้วมันแจ้งแล้ว เมื่อกี้มันมืดมันไม่มีไฟ นี่ ไฟโซลาร์เซลล์ก็สว่างแล้ว เห็นหลอดน้อยๆนี่แจ้งยัน สว่างยันเช้าเลยดิเนี่ย หกโมง หกโมงกว่าๆเนี่ย ยังสว่างอยู่เลยนะเนี่ย เห็นหลอดน้อยๆนี่ พากันตัดพุ่มไม้พุ่มนี่ เพราะว่ามันเป็นของสวนฝั่งนู้นมันยื่นมาบ่าฝั่งนี่ มันอึมครึมไง มืดค่ำลงแลง มองเห็นไหมพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย่อยเลย พากันเลื่อยกิ่งไม้ มืดแล้วนี่ก็ไฟสว่าง ไฟโซลาร์เซลล์สว่าง ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวจะออกไปเดินสักชั่วโมงหนึ่ง ยุงก็บินอยู่หูวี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  โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วแกเอ้ย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ ตัดต้นไม้ยามค่ำๆ ไปมาแล้วก็ไป จะไปเดินออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่ง ละลายไขมัน โอเคจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า